โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการใช้งาน Samkoon SK HMI ร่วมกันกับ PLC ผ่าน Modbus RS สี่แปดห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ของการทำตามคลิปนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะมี PLC Samkoon SK HMI นะครับทำหน้าที่เป็น Modbus Master นะครับ จากนั้น Modbus Master ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่ไปควบคุม PLC ที่เป็น Slave นะครับ ในกรณีของผมตอนนี้นะครับ เรามี Slave ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ มี PLC Amsamotion สอง ตัวนะครับ Slave ที่ หนึ่ง Slave ที่ สอง แล้วก็มีตัว Mitsubishi FX ห้า ยู เป็น Slave ที่ สาม นะครับ ตอนนี้ก็จะพิสูจน์ให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าเราสามารถใช้การสื่อสารด้วยภาษา Modbus ผ่านสื่อกลางที่เป็น RS สี่แปดห้า นะครับ ในการควบคุม PLC แต่ละตัวนะครับ อย่างยกตัวอย่างตัวนี้เราลองทำการสั่งเปิดคอยนะครับของ Slave ตัวที่ หนึ่ง จาก Master ซึ่งก็คือตัวหน้าจอนะครับ สามารถสั่งเปิดทั้งตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง นะครับ แล้วก็ตัวที่ สาม ได้โดยไม่มีปัญหานะครับ วันนี้หากทำตามจนจบนะครับ จะสามารถทำระบบนี้ได้นะครับ เอาละครับ พอเราเห็นผลลัพธ์เรามาดูวิธีการกันนะครับ อันนี้คือระบบของเรานะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว เรามี device ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ มี Master หนึ่ง เป็น HMI แล้วก็มี PLC ที่เหลือเป็น Slave นะครับ โดยที่ในกรณีนี้เราได้ใช้ภาษากลาง ซึ่งก็คือ Modbus ในการสื่อสารระหว่าง PLC ต่างยี่ห้อก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเรามีทั้ง Amsamotion และทั้งตัว Mitsubishi FX ห้า ยู นะครับ แล้วในกรณีนี้หากใครอยากทำตามนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ไม่รวมตัว Mitsubishi นะครับ สามารถไปสั่งซื้อในลิงก์ที่ใส่ไว้ใน description ได้นะครับ โอเคครับ ทุกอย่างเนี่ยเราเริ่มจากการเชื่อมต่อนะครับ เนื่องจากเราใช้การเชื่อมต่อผ่านตัวกลางที่เป็นสายไฟ สอง เส้น RS สี่แปดห้า นะครับ เราจำเป็นต้องต่อแบบ multi drop สำหรับทุก device นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ ซึ่งก็คือตัวหน้าจอนะครับ ในตัวหน้าจอ Samkoon HMI นะครับ เราจะใช้ตัว COM port ตรงนี้นะครับ ที่มีพอร์ตเป็น ไนน์ pin หรือว่า ดี บี เก้า เนี่ยนะครับ ในการสื่อสารและอ้างอิงจากตัว manual นะครับ เราจะเห็นว่าหากอยากใช้ RS สี่แปดห้า นะครับ เราจำเป็นต้องใช้ตัว pin ที่ แปด และ pin ที่ เก้า นะครับ ซึ่ง pin ที่ แปด เนี่ยคือตัว B ลบนะครับ pin ที่ เก้า เนี่ยคือ A บวกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมจึงได้ใช้ตัว terminal block นะครับ ในการต่อสายไฟ สอง เส้นนะครับ ในตัว pin ที่ แปด และ pin ที่ เก้า นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมใช้เส้นสีแดงเนี่ยต่อเข้า pin ที่ แปด นะครับ เส้นสีขาวเนี่ยต่อเข้า pin ที่ เก้า นะครับ และแน่นอนนะครับ หากเป็นการใช้งานจริงนะครับ สายที่ใช้ในการต่อ RS สี่แปดห้า นะครับ ควรเป็นสายที่ตีเกลียวและมีการ shield นะครับ แต่นี่ผมใช้ในกรณีการศึกษานะครับ จึงไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ถัดมานะครับ ก็คือ PLC ของเรานะครับ ตัว PLC Amsamotion นะครับ อ้างอิงจากคู่มือนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีพอร์ตข้างๆ ที่เราเอาไฟ ยี่สิบสี่ กับไฟศูนย์โวลต์เข้านะครับ มันจะมี terminal ที่เขียนว่า D บวกกับ D ลบนะครับ ซึ่ง D บวกนะครับก็คือความหมายเดียวกันกับ A หรือว่า A บวกนะครับ D ลบเนี่ยก็คือความหมายเดียวกันกับ B หรือว่า B ลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เอาสีขาวนะครับมาเข้า D บวก สีแดงเนี่ยเข้า D ลบนะครับ แล้วแน่นอนครับ เนื่องจากเราต้องต่อแบบ multi drop นะครับ ก็คือเอา A ชน A ชน A ไปเรื่อยๆนะครับ B ชน B ชน B ไปเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมีอีกสายหนึ่งนะครับ ที่ต่อจาก slave ตัวนี้นะครับ ไปอีกตัวหนึ่ง ตัวที่สองเนี่ยก็เลยจะมีสายที่มาจากตัว slave ตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อแบบ multi drop มาเรื่อยๆนะครับ แล้วถัดมานะครับ พอเรามาถึง slave ตัวที่สามเนี่ยซึ่งเป็นตัว FX5U นะครับ ตรงนี้นะครับผมเปิดให้ดู อ้างอิงจากตัว connection diagram นะครับของตัวคู่มือ FX5U เนี่ยเขาจะเขียนว่าให้เราเนี่ยเอาส่วนที่เขียนว่า SDA กับ RDA เนี่ยมาจ้ำเข้าหากันนะครับ แล้วก็ SDB กับ RDB เนี่ยมาจ้ำเข้าหากันนะครับ แล้วก็เอาตัว AB เนี่ยมาจากตัว slave ตัวที่แล้วนะครับ ซึ่งก็คือตัว Amsamotion ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น A นะครับก็จะเข้าไปในส่วนของ SDA กับ RDA นะครับ ส่วนที่เป็น B นะครับก็จะเข้าไปที่ SDB กับ RDB นะครับ แล้วอ้างอิงจากคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าเราควรจะมี terminal resistor หนึ่งร้อยสิบ โอห์มเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมไม่มีตัวต้านทาน หนึ่งร้อยสิบ โอห์มกับผมนะครับ ผมเลยเอาตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม สองตัวเนี่ยมาขนานเข้าหากันนะครับ มันจะได้ค่าต้านทานเท่ากันนะครับ และแน่นอนครับพอเราใส่ตัวต้านทานนะครับ เราจำเป็นต้องสับสวิตช์นะครับไปที่ หนึ่งร้อยสิบ โอห์มข้างล่างนี้ด้วยนะครับสำหรับตัว FX5U นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าการ wiring ของเราเนี่ย complete เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับก็คือการ config port RS สี่แปดห้า นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ในการ config port RS สี่แปดห้า เนี่ย มันจะมี สี่ พารามิเตอร์นะครับ ที่ต้องทำให้เหมือนกันหมดในระบบของเรานะครับ ก็คือ baud rate number of data bits number of stop bits แล้วก็ parity นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเรียกกันว่า RS สี่แปดห้า port configuration นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหากใครอยากจะศึกษาเรื่องการทำงานของ RS สี่แปดห้า เพิ่มเติมนะครับ ผมมีซีรีส์สอนเอาไว้ให้ฟรีนะครับ ใน YouTube ตรงนี้สามารถกดดูได้ใน description นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูการ config ตัวหน้าจอ Samkoon SK HMI ของเราก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับให้ทุกท่านทำการเปิดโปรแกรม SK Tool ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ให้ทำการสร้าง new project นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เดี๋ยว project name ผมตั้งชื่อว่าเป็น HMI ขีด master แล้วกันนะครับ แล้วตรงนี้ผมใช้โมเดลรุ่น เจ็ด นิ้วนะครับ SK ศูนย์เจ็ดศูนย์ MW นะครับ ตอบ yes ไป จากนั้นนะครับ ในส่วนของ link interface เนี่ย เรากำลังใช้ คอม หนึ่งอยู่ใช่ไหมครับ เพราะเราทำการใช้ terminal block ที่เป็น ดี บี เก้า เสียบไปที่ คอม หนึ่งนะครับ แล้ว device service ตรงนี้ให้เรามาเลือกที่มันเขียนว่า Modbus นะครับ แล้วให้เลือก Modbus อาร์ ที ยู Master นะครับ เพราะว่าหน้าจอของเราเนี่ยคือ Master ไม่ใช่ Slave นะครับ แล้วกด next นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยว screen name เนี่ยเราลองตั้งชื่อง่ายๆดูว่า main แล้วกันนะครับ อ่า background color ผมให้เป็นสีดำแล้วกันครับ กด finish ไป จากนั้นนะครับ ให้มาที่ทางซ้ายมือตรงนี้จะมีคำว่า link หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปนะครับ มาในส่วนของ parameter จะเห็นนะครับว่าตัว communication parameter เราเนี่ยมี baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย data bits เป็น แปด parity check เป็น none นะครับ แล้ว stop bit เป็น หนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งคือ default ของมัน ก็ไม่ต้องทำอะไรตรงนี้นะครับ แต่ในส่วนของ other ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตัว HMI ของเราเนี่ย เนื่องจากมันเป็น master เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย unit ไอ ดี นะครับ ต้องเป็น ศูนย์ แล้วเดี๋ยว PLC station เนี่ย เราจะมีทั้งหมด สาม ตัว ตรงนี้ผมเลยขอใส่เป็นเลข สาม นะครับ แล้วในส่วนของ address mode ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น extended mode นะครับ พอเดี๋ยวพอเราไปทำการสร้างปุ่มอะไรพวกนี้ มันจะเป็นต้องระบุว่าปุ่มเนี้ยกำลังพูดกับ station ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใส่เป็น extended mode ตรงนี้ กดโอเคนะครับ เท่านี้เนี่ยก็เป็นการ config ตัว HMI เรียบร้อยนะครับ เราทำการ save ไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับ เราจะมาทำการ config ตัว Amsamotion PLC ของเรานะครับ ซึ่งในกรณีนี้จะใช้เป็นรุ่น Relay หรือ Transistor ก็ได้ไม่สำคัญนะครับ วิธีทำนะครับก็คือเราก็ต้องอ้างอิงจาก manual ของทาง Amsamotion นะครับ เขาบอกว่าหากอยากจะทำการ config port RS สี่แปดห้า นะครับ ในตัวที่เป็น slave เนี่ย เราจำเป็นต้องทำการส่งข้อมูลเลขฐาน สิบหก เข้าไปใน address ที่ชื่อว่า ดี แปดสี่สองศูนย์ ตรงนี้นะครับมันจะมีตารางที่บอกอยู่ว่าแต่ละบิตเนี่ยต้องเป็นค่าเท่าไหร่ถึงจะได้ config ตามที่เราต้องการนะครับ ยกตัวอย่างนะครับว่าตรงนี้นะครับเขาเขียนว่า บี ศูนย์ นะครับ บิตที่ ศูนย์ เนี่ยหากมีค่าเป็น หนึ่งเนี่ยเท่ากับมี data bit เป็น แปด นะครับ ตรงเนี้ยบิตแรกเราเลยมีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ ส่วนบิตที่ สอง กับบิตที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ parity นะครับ ซึ่งตรงนี้เราเซตเป็นค่า ศูนย์ ศูนย์ แล้วถัดมาเนี่ยบิตที่ สาม นะครับ ก็คือถ้ามีค่า ศูนย์ เนี่ยจะมี stop bit เป็น หนึ่ง ตรงนี้เลยเป็น ศูนย์ นะครับ แล้วถัดมานะครับ บิตที่ สี่ถึงเจ็ด นะครับ ตรงเนี้ยหากเราใช้เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ยคือ baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยมีขีดเส้นใต้ไว้นะครับว่าเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ทำตามตารางนี้ให้ได้ผลลัพธ์เป็นตัว config ที่เราต้องการนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็คือ config เดียวกันกับตัวหน้าจอเมื่อกี้เลยนะครับ เราสามารถแปลงค่าเลขฐาน สอง ตรงนี้เป็นเลขฐาน สิบหก ได้เป็น เอช ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ move ค่า เอช ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง เนี่ยไปที่ address ดี แปดสี่สองศูนย์ นะครับ แล้วถัดมานะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องระบุด้วยนะครับว่าเราจะทำให้ PLC ของตัวเนี้ยของเรานะครับเป็น slave เพราะฉะนั้นเนี่ยตามคู่มือเนี่ยเขาบอกให้ move เค สอง เนี่ยไปที่ ดี แปดพันสองร้อย นะครับ และถัดมานะครับก็คือการกำหนด unit ไอ ดี นะครับ ตัวเนี้ยคือ unit ไอ ดี ที่ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้คือ Unit ไอ ดี ที่ สอง นะครับ ตัวนี้คือ Unit ไอ ดี ที่ สาม นะครับ ตรงนี้เราทำแค่ Amsamotion นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำการ move ค่า Unit ไอ ดี นะครับ ไปที่ ดี แปดสี่สามสี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็น เค หนึ่ง ตรงนี้เป็น เค สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะครับ อ่า อย่างกรณีนี้นะครับ ผมมีทำการเปิดตัว จี เอ็กซ์ Work นะครับ ฝั่งทางซ้ายเนี่ยจะเป็นของ slave ตัวที่หนึ่งนะครับ ทางขวาเนี่ยเป็น slave ตัวที่สองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะมีตัว move เค สอง ดี แปดพันสองร้อย ตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือระบุว่าให้มันเป็น slave นะครับ ถัดมาข้างล่างนะครับ move เอช หนึ่งแปดหนึ่ง ไปที่ ดี แปดสี่สองศูนย์ เนี่ย อันนี้คือเป็นการระบุตัว config ของ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ และถัดมานะครับก็คือ unit ไอ ดี นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราใช้ เค หนึ่ง ไปที่ ดี แปดสี่สามสี่ นะครับ ตัวที่สองเนี่ยเราใช้ เค สอง ไปที่ ดี แปดสี่สามสี่ นะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้ต้องมี unit ไอ ดี ที่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือกฎของการทำระบบ Modbus อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ และส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของการ mapping memory นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ขอลงไปตรงนี้นะครับ หากอยากเข้าใจเรื่องการ map Modbus memory นะครับ ให้ไปดูที่ series Modbus อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ทั้งนี้นั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ในตัว slave ตัวที่หนึ่ง หากท่านเขียนตามตรงนี้นะครับ มันแปลว่าตัว coil ใน Modbus memory เนี่ย มันอ้างอิงกับตัว Y หรือว่า output นะครับ สำหรับตัวที่สองเนี่ย บรรทัดเนี่ย การ move เอช แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ไปที่ ดี แปดสี่แปดศูนย์ เนี่ย มันคือการ map ว่า coil เนี่ย คือตัว auxiliary relay หรือว่า M นะครับ ตรงเนี้ยผมเลยมีแอบเขียนเอาไว้นะครับว่า เอ็ม ศูนย์ เนี่ย ถ้าติดนะครับ ให้ วาย ศูนย์ ติดนะครับ ตรงเนี้ยเพราะผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยเห็นพฤติกรรมทั้งสองแบบนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ คือการที่เดี๋ยวเราใช้คำสั่ง Modbus ไปสั่งเปิดปิดคอยที่เป็นตัว output โดยตรงนะครับ แต่สำหรับ slave ตัวที่สองนะครับ คือการที่เราไปสั่งเปิดปิดคอยที่เป็น auxiliary relay หรือว่า M นะครับ แล้วค่อยให้ M เนี่ยไปสั่ง output Y อีกทีหนึ่งนะครับ หากท่านเขียนเสร็จนะครับ ก็ให้ทำการ write โปรแกรมตรงนี้เข้าไปใน PLC สอง ตัวนะครับ ถัดมานะครับ ก็คือตัว เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู ของเรานะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยเปิดโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สาม ขึ้นมานะครับ จากนั้นในส่วนของ พารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ ให้เปิดมันขึ้นมานะครับ หา เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ หาโมดูล พารามิเตอร์ และตรงเนี้ยจะมี สี่แปดห้า serial port อยู่นะครับ ให้ดับเบิลคลิกมันขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ Communication Protocol Type นะครับ ให้เราเนี่ยมากดตัว drop down ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกในส่วนของ Modbus อาร์ ที ยู Communication นะครับ พอเรากดตรงนี้นะครับ ให้เรากด yes นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนแปลง จากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ Advanced Setting เนี่ย เราสามารถมาเซตค่า parity stop แล้วก็ baud rate ได้ครับ ตรงนี้เนี่ย baud rate เราใช้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจำเป็นต้องเปลี่ยนจาก แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ตรงนี้นะครับ เป็น เก้าพันหกร้อย บี พี เอส นะครับ จากนั้นนะครับให้มาดูในส่วนของข้างล่างนะครับ Fix Setting นะครับ ลองกดตรงนี้ดู จะเห็นว่า Host Station Number เนี่ย เนื่องจากตัว เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู ของเราเนี่ย มันเป็น slave นะครับ มันไม่ใช่ master ค่า ศูนย์ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น สาม นะครับ ถ้า ศูนย์ เนี่ยแปลว่ามันเป็น master แต่ สาม เนี่ยหมายถึงว่ามันคือ Modbus Slave Unit ไอ ดี ตัวที่ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยต้องเป็นเลข สาม จากนั้นก็คือสำเร็จแล้วครับ ให้กด apply นะครับ แล้วทำการ write โปรแกรมและ parameter ตรงนี้เข้าไปในตัว เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ ใช้สายแลนเสียบโดยตรงก็ได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการ config ตัว อาร์ เอส สี่แปดห้า setting นะครับ ของทั้งตัว master ซึ่งเป็นหน้าจอแล้วก็ slave ที่เป็น PLC นะครับ เราก็จะมาลองทำการสร้างปุ่มนะครับในการ communicate ระหว่าง master และ slave กันนะครับ ให้กลับมาที่หน้า เอส เค Tool นะครับ จากนั้นนะครับให้ลองหาตัว bit switch นะครับ ทางขวานะครับ แล้วในส่วนของ write address ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ แล้วเลือก link เป็น link หนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่าปุ่มที่เรากำลังสร้างอยู่เนี่ยต้องการจะคุยกับ PLC station ไหนนะครับ สมมุตินะครับเราอยากทำตัวที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ คือเป็นการบอกว่าเราต้องการใช้ฟังก์ชันโค้ดอะไรนะครับ แล้วเนื่องจากเราอยากจะไปทำการสั่งคอยใช่ไหมครับ เราก็เลือกเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ address ตัวที่ ศูนย์ ซึ่งสำหรับตัวนี้จะเป็น วาย ศูนย์ นะครับ ก็กด enter ไป จากนั้นนะครับก็ลองปรับสีหน่อยนะครับ ตรงนี้ใน state หนึ่งนะครับ เราปรับ background color เป็นสีเขียวหน่อยแล้วกันนะครับจากนั้นก็ทำการสร้างปุ่มขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำการ Ctrl C Ctrl V Copy มาอีก สอง ปุ่มได้นะครับแต่ว่าเราต้องมาเซตนิดนึงนะครับว่าปุ่มที่สองเนี่ยจะให้คุยกับอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวปุ่มที่สองนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วในส่วนของ write address เนี่ยแทนที่จะเป็น station ที่ หนึ่ง ให้เราเลือกเป็น station ที่ สอง แทนนะครับ เพราะเรากำลังอยากพูดคุยกับคอยของ PLC ตัวที่สองนะครับ ก็กด enter โอเค แน่นอนครับตัวที่ สาม ก็เหมือนกันนะครับ ให้มากดด้วยนะครับ แล้วเลือกตัว station เนี่ยให้เป็นอันที่ สาม นะครับ จากนั้นพอเราเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมนี้เข้าไปในตัวหน้าจอ HMI นะครับ และแน่นอนครับ ก่อนจะทำการดาวน์โหลดนะครับ หากใช้รุ่น เอส เค ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย ต้องมากดในส่วนของ Remote ตรงนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ Remote Setting เนี่ย เราจำเป็นต้องมาตั้งตัว Connect Password ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมก็ให้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วกันนะครับ แล้วตรงในส่วนของ Allow Remote Upload Download เนี่ย เราติ๊กออกไปก็ได้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นให้กลับมาที่ส่วนโปรเจกต์นะครับ และทำการดาวน์โหลดสิ่งนี้ลงไปในหน้าจอนะครับ และสุดท้ายนะครับ พอเราทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในตัวหน้าจอเนี่ยเราสามารถไปทำการ สั่ง slave ของเราได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยก็คือสามารถสั่งคอยนะครับ อันนี้สั่ง Y โดยตรงนะครับ ส่วนตัวเนี้ยเราไปสั่ง M นะครับ แล้ว M ไปสั่ง Y อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ เอฟ เอ็กซ์ ห้า อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการไปสั่งคอยโดยตรงให้ติดนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันสำเร็จนะครับ แล้วส่วนมากนะครับ error ที่มักจะเจอนะครับ มักจะเกิดขึ้นจากการที่เราทำ wiring ไม่ดีนะครับ ก็ให้เช็คความถูกต้องนะครับ ของการต่อ multi drop ของเรานะครับ หรือเป็น error ที่เกิดขึ้นจากการทำ port RS สี่แปดห้า config นะครับ ให้ลองเช็คโค้ดที่ผมเขียนนะครับ ว่าได้ทำการเขียนให้ตรงกันนะครับ และถ้าหากทุกอย่างทำเรียบร้อยเนี่ยครับ ก็จะได้ผลลัพธ์อย่างที่แสดงให้ดูในตอนแรกนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ